เธอพระเจ้าใหญ่มาก ใหญ่มาก นี่นะคะซามาเนียค่ะ ตอนนี้กำลังจะมีจัดมหกรรมไทยจีนค่ะ สินค้าไทยจีนไม่ต้องบินไปถึงเมืองจีนแล้วค่ะคุณพี่ ในวันที่ สิบถึงสิบหก นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละร้านน่ะราคาเป็นยังไง วันนี้รีวิวให้ดูก่อนเลย เพราะว่าแต่แต่ละบ้านน่ะกำลังขนของกันอยู่เลยเห็นไหมกำลังขนของอยู่เลย
อย่างเก้าอี้คอมตัวนี้นะคะ คือราคาถูกมากๆเลย แล้วก็ไม่ได้มีแค่สินค้าจีนนะคะ มีสินค้าไทยด้วยสำหรับงานนี้นะคะ ใครที่ชื่นชอบของถูก ใช้งานได้ดี เป็นของนำเข้า โกฮันอินเตอร์เทรดแฟร์ค่ะ มหกรรมสินค้าไทยจีน เปิดโกดังขนกองทัพสินค้าจีนมาลงไทยแล้วอ่ะรีวิวให้ดู รองรับน้ำหนักได้ดี ที่นี่เข้ามานะคะ ก็จะเจอเครื่องใช้ในครัวเรือน อุปกรณ์สัตว์เลี้ยง อุปกรณ์ทำสวน สมุนไพร เครื่องมือช่าง อาหารเสริม สุขภัณฑ์อ่ะ gift shop แบบนี้ ซึ่งมีแต่ของน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยเธอ เอาใจสายพ่อค้าแม่ขาย แล้วของนี้ไม่ไก่กานะคะ น่ารักกรุบเตรียมล้มละลาย ใครที่อยากมาที่นี่ งานเริ่มต้นวันที่ สิบถึงสิบหก ที่ซามาเนียพลาซ่า ตั้งแต่ สิบโมงถึง สองทุ่ม ติดริมถนนบางนาตราด โอกาสดีๆแบบนี้ไม่ต้องบินไปถึงเมืองจีนแล้วค่ะ